สวัสดีครับวันนี้มาที่แอป Beauty Plus นะครับแอป Beauty Plus มีทั้ง iPhone มีทั้ง Android นะครับพอดีวันนี้ผมแต่ง โหมดของการใช้ฟิลเตอร์นะครับไปเจอฟิลเตอร์ตัวหนึ่งครับน่าสนใจเป็นเกี่ยวกับทำภาพแนวอาร์ตนะครับแล้วก็ใช้ง่ายมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดรูปมาในแอป Beauty Plus เลยนะครับผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับไปย้อนดูได้เลยนะจ๊ะผมเปิดรูปนี้มานะครับรูปนี้แบบแสงกำลังส่องสวยเลยนะครับคำสั่งฟิลเตอร์ครับจะอยู่ด้านล่างครับเห็นไหมครับเห็นคำสั่ง retouch ไหมครับข้างๆกันนะครับมันจะเป็นคำสั่งฟิลเตอร์นะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยครับจึ๊บ มันก็จะมีฟิลเตอร์สำเร็จรูปให้เราเลือกใช้มากมายนะครับเห็นไหมเพื่อนๆสามารถปัดเลือกได้เลยครับแต่ว่าจำไว้ว่าคำตัวเพชรนะครับก็คือตัวเสียตังค์นะครับเราจะไม่ใช้ครับอันไหนไม่มีเพชรเราก็ใช้อันนั้นนะครับส่วนโหมดของศิลปะครับเลือกด้านบนนะครับเลื่อนไปตรงศิลปะครับกดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะมี2อันครับที่เป็น CM1 แล้วก็ CM2 ครับเพื่อนๆลองกดดูปุ๊บ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบสีน้ำมันนะครับสามารถแตะเข้าไป1ทีแล้วก็ปรับเปอร์เซ็นต์ได้ครับ ภาพมันก็จะมีมิตินะครับ สวยสวยนะครับคล้ายๆการ์ตูนนะครับหรือว่า CM2 ครับปุ๊บ อันนี้ก็สวยครับปรับได้ ดู before after ได้ครับแตะค้างตรงนี้ปุ๊บปุ๊บแตะค้าง1ทีครับดู before after โอเคครับเพื่อนๆลองใช้ดูนะครับส่วนวิธีเซฟครับกดถูกไปแล้วก็เซฟครับบันทึกด้านบนขวาครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับฝากกดติดตามด้วยจ้า